มาคลิปนี้ครับไปรู้จักนักเตะใหม่ของสเปอร์กันเขาบอกว่านี่คืออนาคตกองหลังระดับเอเชียนี่คือนักเตะที่วงการฟุตบอลญี่ปุ่นจับตาเจชนาธิปเคยบอกว่าเด็กคนนี้โคตรสุดแม้จะอายุแค่ 20 แต่ก็ไม่ได้มาเพื่อสำรองใครโคตะ ทาคาอิพร้อมสู้ในพรีเมียร์ลีกด้วยวิถีบูชิโดตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอโคตะ ทาคาอินักรบค่าตัวพันล้านเยนของสเปอร์เหมือนเดิมครับก่อนฟังรหัสสั้นๆใจแชร์ซับให้กับคลิปนี้แล้วก็ตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับตัวนี้แฟนๆสเปอร์ว่าไงครับหรือแฟนๆเจลีกที่เคยดูฟอร์มการเล่นของทาคาอิตัวนี้ทรงเป็นไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับชื่อของโคตะ ทาคาอิครับอาจจะไม่ได้คุ้นหูคนดูบอลเพราะเขาเองก็เพิ่งสร้างชื่อในเจลีกที่บ้านเกิดได้ไม่นานแต่นี่ก็เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดมาเล่นในยุโรปด้วยอายุเพียงแค่ 20 ปีแถมยังเป็นลีกที่เล่นกันหนักหน่วงและยังแข่งขันสูงที่สุดการเล่นในพรีเมียร์ลีกที่ว่ากันว่าหนักหนาสาหัสจะเป็นบททดสอบสุดหินของทาคาอิครับก้าวแรกกับการพิสูจน์ตัวเองด้วยฟุตบอลนอกบ้านเกิดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่กำลังสู้เพื่อกลับไปสู่หัวแถวเด็กคนนี้มีดีแค่ไหนกันทำไมไก่เดือยทองถึงเอาตัวเขามาทาคาอิเกิดที่โยโกฮาม่าครับเมืองในจังหวัดคานางาวะเขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กกับทีมริเวอร์ FC ซึ่งเป็นทีมสำหรับเด็กในท้องถิ่นจากนั้นเมื่ออายุ 12 ปีเขาก็ทดสอบฝีเท้าเข้าไปอยู่ในทีมเยาวชนของคาวาซากิฟอนตาเล่ที่เป็นทีมประจำจังหวัดจนได้ครับหลายคนอาจเข้าใจว่านักฟุตบอลญี่ปุ่นในวัยเด็กเนี่ยต้องผ่านฟุตบอลระดับมัธยมไปแข่งในอินเตอร์ไฮเหมือนที่เราเคยเห็นกันในการ์ตูนครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้านักเตะเป็นเด็กในระบบเยาวชนของสโมสรอาชีพก็จะไม่ได้ร่วมเล่นในระดับชมรมของโรงเรียนครับเพื่อให้เยาวชนที่อยู่ในระบบของทั้งสองฝั่งมีโอกาสได้พัฒนาอย่างเต็มที่ถ้าเด็กที่เป็นเยาวชนของสโมสรอาชีพไปแย่งพื้นที่ของเด็กในทีมระดับโรงเรียนอีกเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาเปรียบเกินไปเด็กที่อาจจะไม่ได้เข้าอะคาเดมี่สโมสรตั้งแต่แรกก็มีโอกาสเติบโตและอาจจะได้เป็นนักเตะอาชีพในเส้นทางของนักฟุตบอลในชมรมได้เหมือนกันครับแต่กับทาคาอิเขาอยู่ในระบบเยาวชนของสโมสรมาตลอดครับก็เลยไม่มีประสบการณ์ด้านนี้แต่ก็ได้เตะกับทีมเยาวชนเจลีกด้วยกันเขาก็ได้ประสบการณ์ด้านนี้แทนทาคาอิถูกประเมินว่าเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงและได้รับสัญญานักเตะอาชีพตั้งแต่ยังเรียนอยู่ม.ปลายช่วงปี 2 หรือว่าชั้นม.5 ของบ้านเรานี่แหละครับพร้อมกับถูกลงทะเบียนชื่อให้เป็นนักเตะเยาวชนที่ลงแข่งในเจลีกได้และได้โอกาสลงประเดิมสนามในปีเดียวกันในเกม AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มกับกวางโจวแสดงถึงศักยภาพและความไว้วางใจที่สโมสรนั้นมองเห็นในช่วงที่ทาคาอิขึ้นมาซ้อมครับขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่เจชนาธิปเนี่ยก็อยู่ในทีมคาวาซากิฟอนตาเล่ด้วยครับตั้งแต่ซ้อมด้วยกันครั้งแรกก็รู้เลยว่าเด็กคนนี้เก่งจริงอนาคตเนี่ยไปยุโรปแน่เพราะเป็นกองหลังที่ครบเครื่องจริงๆเล่นได้เกินอายุเจอผู้ใหญ่ไม่มีเกรงจับตาดูคนนี้ไว้ยอมรับว่าเด็กคนนี้ของจริงแล้วสิ่งที่เจบอกเนี่ยก็ไม่ผิดแม้แต่น้อยครับเวลาผ่านมาแค่ไม่กี่ปีทาคาอิค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆได้ลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆเขากลายเป็นตัวหลักให้ฟอนตาเล่ในปี 2023 เขาได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมในปี 2024 ด้วย นี่คือนักเตะที่ถูกมองว่าเป็นอนาคตได้จริงๆ ในซีซั่นที่ผ่านมาครับเขาลงเล่นใน AFC Champions League ทีมทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศ และได้ตำแหน่งรองแชมป์แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยพวกเขาเจอกับอัลนาเซอร์ทีมของซาอุดิอาระเบียที่มีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ทาคาอิเผชิญหน้ากับนักเตะที่เคยคว้าบัลลงดอร์มาแล้ว 5 สมัย ซึ่งเขาไม่ได้กลัวเกรงเลยครับและเล่นได้อย่างแข็งแกร่งพร้อมกับช่วยให้ทีมเอาชนะผ่านมาได้ด้วย นอกจากนี้เขายังติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้ว 4 นัด อย่างที่รู้ว่าตัวหลักทีมชาติส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เล่นในต่างประเทศ มีนักเตะที่เล่นในเจลีกไม่กี่คนครับที่ได้รับโอกาส และทาคาอิก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยถูกเรียกตัวและนั่นเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าวงการฟุตบอลญี่ปุ่น มองเขาเป็นนักเตะที่จะมีส่วนสำคัญในอนาคต ดังนั้นเนี่ยการได้ก้าวกระโดดมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกครับจึงนับว่าเป็น move ที่น่าจับตามองของเขา และรวมไปถึงสื่อญี่ปุ่นได้ทันทีครับค่าตัวของเขาที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จ่ายมาคือพันล้านเยน หรือคิดเป็นปอนด์ก็ตกประมาณ 5 ล้านปอนด์กับนักเตะแค่อายุ 20 ปีชาวเอเชียก็นับว่าไม่ธรรมดาแล้วครับแถมยังเซ็นสัญญากับเขาถึง 5 ปี นั่นหมายความว่าทีมมองถึงอนาคตอย่างแน่นอน ไม่ใช่การตลาดระยะสั้น แต่เป็นวิสัยทัศน์ระยะยาว ที่ไม่ใช่แค่การขายเสื้อ ข้อดีของเขาคือสูงถึง 192 เซนติเมตรเทียบความใหญ่กับคนยุโรปได้แบบสบายๆ แค่อาจจะต้องฝึกฝนเรื่องกล้ามเนื้อให้กำยำอีกหน่อย เพื่อรับแรงปะทะกับกองหน้าพรีเมียร์ลีกที่ถึงลูกถึงคน เขาเป็นกองหลังตามสไตล์แนวรับยุคใหม่ครับ เล่นกับบอลได้ครองบอลพาขึ้นหน้าได้ จ่ายบอลสั้นและยาวได้ มีความกล้าที่จะเล่น เขาอ่านเกมดีมีส่วนร่วมกับเกมรับของทีม เข้าบอลไม่ประมาททำให้หลายทีมเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบ แต่สุดท้ายครับเขาก็เลือกสเปอร์ครับที่ที่น่าจะให้โอกาสเขา อาจจะยังไม่ได้โอกาสเป็นตัวจริงในทันทีครับ แต่เขาจะได้โอกาสลงสนามแน่นอน ความมุ่งมั่น วินัย ใจสู้ ทรหดอดทน เป็นสิ่งที่เหมือนฝังอยู่ใน DNA ของชาวอาทิตย์อุทัย และเป็นสิ่งที่เขาต้องยึดถือไว้ในจิตใจตลอดเวลา ไม่ใช่พยายามแต่ต้องทำให้ได้ เพราะที่นั่นการแข่งขันสูง กองหลังของสเปอร์ยังมีอีกหลายคน แถมยังต้องปรับตัวให้เข้ากับลีกอีก เขาต้องรักษาสภาพจิตใจให้ดีเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่นอนครับ ภาษาอาหาร วัฒนธรรม สภาพอากาศมันใหม่หมด วิธีการเล่นฟุตบอลก็ต่างออกไป มันก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้ แต่คนที่จะคอยช่วยเขา มันก็ต้องเป็นโทมัสแฟรงก์กุนซือของทีมนี่แหละครับ แฟรงก์เพิ่งเข้ามารับงานกับสเปอร์ฤดูกาลนี้ แทนที่ของแอนส์โปติโคกูที่โดนปลดออกจากตำแหน่งไปครับ เขาคือคนที่ถูกยกย่องมากกับการคุมทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ด ทีมที่ทรัพยากรจำกัด แต่ก็สามารถสร้างผลงานที่ดีได้ด้วยระบบ จนนักเตะที่เคย no name กลายเป็นนักเตะดังขึ้นมาได้ ในอดีตครับเขาเคยคุมทีมชาติเดนมาร์กชุดเยาวชนทำให้เคยได้ร่วมงานกับนักเตะดาวรุ่งในตอนนั้นอย่างคริสเตียนอิลิกเซนและปีแอร์เอมิลฮอยเบียกมาก่อน ซึ่งทั้งคู่ก็เคยเล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์มาเหมือนกันครับนอกจากนี้ครับนักเตะมากมายที่เคยผ่านมือเขาก็ได้ดิบได้ดีหลายคนทั้งไบอันเอมโบโมอีวานโทนี่ดาบิดลายาผ่านมือเขามาทั้งนั้น การได้ร่วมงานกับแฟรงค์จึงเป็นโอกาสที่ดีของทาคาอิที่ผ่านมาแฟรงค์เป็นบอลระบบการเล่นเน้นความเข้าขาและทีมเวิร์กภายใต้ระบบของเขามักจะเน้นการ pressing สูงและการขึ้นเกมจากแนวรับซึ่งทาคาอิที่เป็นกองหลังที่เล่นบอลด้วยเท้าดีอยู่แล้วเนี่ยจะต้องปรับความเร็วในการตัดสินใจและการจ่ายบอลต้องให้แม่นยำยิ่งขึ้นรวมถึงการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมและสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นกุญแจสำคัญครับที่ทำให้เขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับทุกช็อตมันมาพร้อมกับความกดดันและมันจะเหมือนเป็นดาบสองคมมันอาจจะช่วยผลักดันให้นักเตะคนหนึ่งเอาชนะตัวเอง กลายเป็นนักเตะที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมได้ แต่หากเอาชนะไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นตัวที่เข้ามาทำลายอย่างไร้ความปราณีก็ได้เช่นกัน การย้ายมาเล่นใน premier league เนี่ยมันทำให้เรามองถึงรุ่นพี่ของเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ นั่นคือทาเคฮิโร่โทมิยาสึของสโมสรอาร์เซนอลหรือโยชิดะของเซาท์แฮมป์ตันครับพูดตามตรงครับแม้ว่าพวกเขาจะไม่เลวร้าย แต่มันก็ยังไม่ใช่การเป็นนักเตะกองหลังระดับแถวหน้าของลีก ดังนั้นมันบ่งบอกชัดเจนว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกของนักเตะกองหลังที่เป็นเอเชีย มันยากเย็นแสนเข็ญนั่นคือกำแพงใหญ่ของทาคาอิที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ถ้าหวังจะกลายเป็นนักเตะชั้นนำของโลกใบนี้ สเปอร์ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า โปรแกรมการแข่งขันของพวกเขาแน่นเอียดแน่นอน ซึ่งนั่นแหละครับจะเป็นโอกาสทองของทาคาอิในการได้ลงเล่น อาจจะเป็นบอลถ้วย หรือนัดที่ไม่สำคัญในเกมยุโรป ซึ่งเขาจำเป็นต้องฉกฉวยโอกาสตรงนี้ให้ได้ ต้องสร้างความประทับใจให้กับโทมัสแฟรงค์อย่างเร่งด่วน เพื่อสร้างพื้นที่ของตัวเองในใจโค้ชให้ได้ และมันจะเป็น key สำคัญที่ทำให้เขาก้าวหน้าได้รวดเร็วขึ้น และสุดท้ายนี้ครับคำว่าบูชิโดอาจจะไม่ใช่คำใหม่อะไร แต่มันคือสิ่งที่คนญี่ปุ่นยึดถือในชีวิต มันแปลว่าวิถีนักรบ มันว่าด้วยความซื่อสัตย์จริยธรรมและความภักดี แต่มันก็แฝงไปด้วย วิธีการดำเนินชีวิต ความมุ่งมั่น วินัย ความไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่ฝังรากอยู่ในวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเสมอมา ซึ่งถ้าทาคาอิมีสิ่งเหล่านี้ เขาจะกลายเป็นนักรบ เป็นคนที่กล้าแกร่ง พร้อมเผชิญและชิงชัยในทุกสนามนั่นเองขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ